YouTube ยาวกันยังไงครับอยู่หน้าองค์ปู่เมื่อกี้นะครับ บาดนี้ สิไปหาปู่สร้างพญานาคที่บาทครับ
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
ครับ โอ้ยฝนกระตกทางกระจืนครับ
ทางกระเจียนห้อนจะ
ปู่บอกว่า
หัวแตกนะ
แล้วจากข้างพุ่นแล้วมาหาปู่อยู่ที่กุฏิเด้อปู่จะถ่ายอยู่กุฏิว่าซั่นครับเพราะว่าปู่กลับมาก่อนแล้ว นะครับเพราะว่าปู่เพิ่นบอกว่าหลังจากแล้วเสร็จพิธีเพิ่นบอกไว้ตั้งแต่มือที่มาครั้งที่แล้วล่ะครับหลังจากแล้วเสร็จพิธี ปู่จะให้แนวทางอยู่ที่กุฏิว่าซั่น นะครับ
กำลังสิไปหาปู่เนาะค่ะ
กำลังสิไปหาปู่นี่ละ
ค่ะ
โอ้ไก่ปลากับมีครับ นี่มันไก่วัดเหรอ
ใจวัด
ไก่วัดบ่
แต่ว่าอยู่ป่า เพราะว่าเป็นวัดป่า
อ่ะรอติดตามรับชมไปน้ำกันครับผม
ค่ะ นี่ไม่ดัง
นมัสการครับปู่คร
นมัสการค่
เจริญ
ับ
ะ
พรเจริญพร
มาสวยครับปู่เกือบเป็นว่าท่าน
เมื่อวานเฮ็ดเบิดมือ ท่าสีมือว่าน
เมื่อวานนี้ท่าสีบ่ครับ
กลางคืนก็ท่าอีก ท่าอีกมันบ่แล้ว
ครับ
บ่พันแล้วดอก ท่าอีกอยู่เพิ่นกำลังโตะ เพิ่นคุมเต็นท์ก่อน
ครับ ฝนตกลงมากับ
โอ้ย
ถามว่าคุ้มเต็นไว้กับท่าสีบ่ได้
แม่น
ครับ
ท่าสีบ่ได้ เมื่อคืนก็ เฮ็ดขัน เทียบกันพุ่ม เที่ยงคืน
ครับ
โอ้พอออกไม่ออกขึ้นมาอันเนาะ
เฮ็ดกับ เพิ่นก็มาอยู่แต่ว่าเพิ่นกลับ มันดึกนะ
ครับเพิ่นไม่ให้ซอยกันบ่ครับปู่
แม่นเมื่อคืนมื้อวานเพิ่นมาเฮ็ดซอยแล้วก็เมื่อคืนนี่ก็มี ปู่กับมีขี้สองคน เงียบกันอยู่โอ้ยเที่ยงคืนพุ่น แล้วก็ น้ำซอยก็ไปตั้ง
ครับ
ไอ้กรรมการออกมาพอดีเพิ่นยกขึ้น เมื่อวานเมื่อก่อนเพิ่นลงปู่ช่วง
ครับ อืม
เพิ่นว่าเตือนพวก สร้างชาวบ้าน เตือนเด้อเตือนปู่บ่เตือนบ่ได้
ครับ
เอาเราไม่กินวัดนะว่ามันเหมาะเพิ่นว่า
อ๋อ
ปู่ก็ซื้อเพิ่นกินแล้วบ่ฮู้จัก มาลงปู่ว่า ผู้สิว่าอีก
ครับ
ว่าเพิ่นเมื่อยนะปู่มันแม่นมันสั่งปู่อย่าเอาเราไม่กินเพิ่นบ่มัก
ครับ
เพิ่นถือศีล
ใครว่า กินกันอยู่ทั้งหน้าวัดข้างถนนพุ่นกะบ่ได้แม่นบ่ปู่
บ่ได้
เพราะว่ากับบ่ได้เอาเข้ามาภายในวัดพี่มาปู่ก็ให้มันกินอยู่พุ่นแต่ว่าปู่ผู้ชงเพิ่นก็ว่าบ่ได้บ่ได้บ่ได้จังซี่บ่ปู่
บ่ได้เลยบ่ได้เอา ก็ว่าเอาธูปมาขอขมาเด้อมันสิ เลื่อยเถิดนะ
ครับ
บางคนก็ว่า เป็นจริงบ่ มีคนนึงว่าให้ปู่ว่ามันเป็นจริงบ่ ที่รถ ไปนั่นทาง
ครับ
ผมมีอย่างเลย
ครับ
ล้นข้างทาง
อ๋อ
ล้นข้างทาง เข้ารถน้ำเลยเก็บ หางบาทอยู่
ค่ะ
เพิ่นมาปรามาสบ่ครับเพิ่นมาเว้าสบประมาทไว้บ่ครับ
แม่น แม่นแม่น พวกที่บ่ฮู้จักเนี่ยบ่ได้โอ้ยอาตมาสร้างมามัน บ่แม่นว่า มันปักใส่สร้างทั้งนี้นะ
ค่ะ
ตลอดมานะอยู่วัดมันไหนก็ อยู่ 2-3 มื้อสร้างให้เพิ่นแล้ว
ค่ะ
ห่างทั้งเก้ากษัตริย์นี่ แต่ว่า สร้างสามกษัตริย์แล้ว ต่อไปนี้ก็ สิสร้างต่อไป ผู้ใดสร้างก็ ไป สร้างของเพิ่น
ครับ
บ่มีแต่ใจว่า บ่รับเงิน ทางกรรมการ เอาเงินไปเก็บอาตมาบ่ได้รับ
ครับ ให้กรรมการวัดเป็นผู้จัดการ
แม่น
นะครับก็คือปู่สิบ
บ่
่จับต้อง
บ่ตาม
เงินทอง
บ่จับต้องเงินเขาเงินซื้อนั่ง
ครับ
เงินซื้อนั่งบ่จับต้อง
ครับ
เพิ่นนำมาสร้างเฮาสิไปเอาใส่ก็บ่แม่นแนว
ครับผม
อันนี้ก็ สิสร้างต่อไปศาลาแล้วก็สิย้าย
ค่ะ
ไปทางอื่น
จ้ะ
องค์ปู่ผู้ชงเสร็จก็สิเฮ็ดศาลาต่อ
แม่นแม่น
ศาลาการประเรียนที่ว่าเพิ่นขึ้นโค้งขึ้นเสาไว้นี่เนาะปู่เนาะ
แม่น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  ว่าที่สร้างพระเจ้าหาพระองค์อยู่วัดเนี่ยแต่ว่า
ครับ
เงินทุนก็บ่มีแต่ว่าที่สร้างเพิ่น อาตมาว่าสิสร้าง เพิ่นให้เป็นภายใน2 ปีสร้างศาลาสร้าง ปู่ผู้ชง พระเจ้าหาพระองค์ให้มันสำเร็จ
ครับ ภายใน2 ปีสิให้แล้วเสร็จ
แม่นแม่นเสร็จ
แต่ว่าปู่ผู้ชงก็ 60% ได้แล้วนะครับปู่ประมาณนั้นเนาะ
อ๋อแม่นแม่น 60%แล้ว
20 วัน
แม่นแม่น
ประมาณ 20 กว่ามื้อ
ก็เร็วอยู่
ครับ
เร็วเร็วแล้วเร็วอยู่
อ้าวงวดนี้แหละปู่ <laughs> เอาแคนนี้ น่าจะคืบหน้าไว้อยู่ครับ
วันที่7เด้อ ว่าวันที่7มื้อคืนกับเขาตึกมา
ตึ๊บมากเมื่อคืนนี้
แม่น เพิ่นมาหาปู่หนึ่งคืนนะ บอกว่า ลูกศิษย์ไม่เชื่อไม่เชื่อเนี่ยค่อยฟังปู่เด้อ ก็มาบางทีก็ตามปึ้งอีก
ครับ เมื่อกี้ก็ตำ
ต้อง ตาม เคี่ยวมาว่า ปากบวมมาแล้วบ่คือ บ่เคี่ยวหมากเคี่ยวปู่นะบ่เคี่ยวหมากบ่สูบยา
ครับ ครับ
น้ำข้อนะบ่
ครับ
เอาเลย เคี่ยวมากบ่เคี่ยวเพิ่นก็มา
อ๋อรุ่นได้บาทนี่ แต่ว่าอันนี้ผมเอาว่างนี่ได้บ่ครับปู่
ได้
อันนี้ตอนนั้นที่มารอบที่แล้ว ที่มาหาปู่รอบที่แล้วเนาะ
ที่เอาจูเอาทูบไว้บัวนะ
จ้ะ
ทูบ มาแล้ว
มาเป็น
ผม
ปูมีไฟแช็กป่ะจ้ะ
นี่
นี่
ปูอันแม่ครัวเพิ่นถามว่าปูสันเขาบ่
บ่สันนี่ผู้ดาวสันเลย
เราอัน หนูล่าบ่ายสีได้เลยบ่ปู
บ่ได้สามมือก่อน
สามมื้อก่อนบ่ มันคือเป็นตะลงแต่เนาะ
มาละ 1 2 4
ครับ
1 2 4
24เอาก็ชัดเจนนะตัวบัดนี้มีหยังสิถามปู่บ่ ครับ สาธุมาแข็งๆเด้อสิได้เฮ็ดโฮมเฮ็ดโฮมสร้างศาลาให้แล้วเนาะ
สร้างศาลาเนาะ
ครับเฮ็ดสร้างศาลา
อยากให้ยังก็สิได้หมด
ครับเดี๋ยววันนี้เราก็สิไปถ่ายศาลาให้ FC เพิ่นเบิ่งนำตัว
ค่ะ
เนาะว่าศาลาที่หมายถึงที่ว่ากำลังยกโครงสร้างไว้นี่เป็นจังได
พ่อผู้ตอบเพิ่นสิเป็นย่ำไปเบิ่งดอก
ครับ สาธุปู่ขอบคุณปู่หลายๆครับผม
เป็นพร
เอาบัดนี้กาพามาเบิ่งในส่วนศาลาการประเรียนนะครับเดี๋ยวคุณพ่อสิพาเบิ่งสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ผมก็เป็นผู้นำหมู่บ้านในโคกโฮง
ครับ
พัฒนาเนี่ยครับ เป็นสบต
ครับผม
หมู่11
ครับ
ค่ะ
จัดที่ก็อยู่อบตโคกลางครับ
อ๋ออบตโคกกลาง
ครับอบตโคกลางอำเภอเพ็ญ
ครับ
จังหวัดอุดรธานี
ครับ
ค่ะ
ครับ นี่แหละก็ได้พาพี่น้องบ้านเฮาเนี่ยมาสร้างศาลา ว่า หลังเก่ามันก็ปวกกินแล้ว
ครับ
เฮามาบูรณะใหม่ซะว่าซั่น
ครับ
มีเงินเท่าใดก็มาใส่นี้ ครับก็ ซอยกันออกเสา ซอยกันออกปูน
ครับ
ซอยกันออกหิน
อืม
ผู้ใดผู้ละ10รถ5รถ3รถนะครับมาถมที่แล้วก็ได้มา จ้างสร้าง แบบนิดๆน้อยๆสร้างมันเจ้าของ
เดี๋ยวพ่ออันแป๊บนึงครับพ่อรบกวนยืนตรงนั้นนะครับเพิ่งจะได้เห็นศาลานะแม่นครับอย่าไปเลยพ่อ
เนาะ
อ้าวโอเคตรงนี้แล้วพ่อ
มาบูรณะ กันทอพระท่านทั้งปูทั้งนี่แหละ
ครับ
ปูดาวเพิ่นอยู่ก่อนมาเนาะ
ครับผม
แต่ก่อนกับเพิ่นผลมันก็เสียนไปแล้ว
ครับ
ก็เลยมาได้เฮ็ดไว้ บ้านนี้ ซุ่มนี่กันมันไทบ้านกรรมการได้เฮ็ดเอาครับพื้นส่วนลูกช่วงล่างเนี่ย จ้างเพิ่นแค่ แสนกว่าบาทนึงบ้านกรรมการว่าเงินน้อย
อืม ครับ
ก็เลยพากันมาร่วมแรงร่วมใจกันซอยกันเฮ็ด ขึ้นมานี้ มานี่ก็ ช่วงนี้ได้จ้างเพิ่นเยอะนี่ครับ
เท่เห็นป่ะพ่อ
ครับเนี่ยจ้างตั้งเสาขึ้นมานี่แหละว่าเฮามัน
อืม
ขึ้นสูงแล้วมันเฮ็ดยากว่าซั่นก็เลยจ้างเพิ่นมา
ครับ
ประมาณ400,000เนี่ยก็ได้ตัวนี้แหละครับ เนี่ยเงินก็เหลือเล็กน้อยลงไปแล้ว
อืม ครับ
ครับเหลือเงินอยู่ประมาณ บ่ทันถึง อันนี้สร้างเพิ่นว่าสิมารับเหมาเอาอยู่แต่ว่าเงินยังบ่มี
อืม
ครับเพิ่นว่าเซ็นไว้ก็ได้ว่าซั่น
<laughs> เอาก็ดีแต่สร้าง
ครับบัดนี้มาปูหดเข้ามาบัดนี้
ครับ
มาสร้างพญานาคก็เลยพักตัวนี้ไว้ครับ พักตัวนี้ไว้ก็เลยว่าแล้วมาเฮ็ดพญานาคก็บ่มีเงินเด้ว่าซั่น
ครับ
ก็เลยว่าบ่มีก็สิออกให้ปู่ซะเกิน สัก20,000บัดนี้ก็เลยเอิ้นพี่เอิ้นน้องมาซอยกันเด้อเสียนคนละเสียนสองเสียนไปว่าซั่นบัดนี้ก็ประกาศขึ้นกันพากันมาโลด ให้บ้านเฮาก็ได้
ครับ
เป็นหูเป็นตาเป็นหยังเป็นทรายเป็น ดินกับ15รถเพิ่นนะมาลงกันใส่เหมือน ผู้ส่งพญานาคนะครับ
โอ้ ดิน15รถ
15รถรถละ400
ครับ
นี่แหละครับบารมีของปู่ผู้ทรงเพิ่น ว่าขึ้นเราเพิ่นกับมากันรวดนะพี่น้องบ้านเฮา
ครับ แตกวุ่นเลย
วื่นเลย
โมเมนแตกหนี้ที่มาหุ่มใส่
เฮาก็บ่ได้เสียนนำ <laughs> บ่ได้เสียนก็เอาอันตาเอา อันเอียงเหรอที่ว่า
<laughs> งอนบ่ครับ
เพิ่นให้เพิ่นบ่แม่นนะครับ อันนี้
ลูกแก้วอัน อย่างก็
เพิ่นเอิ้น เอียงบุนาลม
บุญนาโรมบ่ครับยุทธภาคบ่ครับ
ครับ นี่ละครับ
อืม
บุนาลมนะครับ
ครับ
อันใหญ่ก็ 2,000ตัวน้อยก็590 ไปจังซี่เพิ่นก็บ่ทอนบ่หยังดอก
ครับ ครับ <laughs> แต่ว่า
เพิ่นให้มาเบิด
เอาว่ามาเอาปูผู้ชงให้แล้วเสร็จซะก่อน
ครับ
ครับหลังจากนั้นจบปุ๊บกสิมาหนีต่อ
เดี๋ยวปุ๊บ ว่าสิมานี่ต่อครับ
อืม
ไปสิมาสองศาลา
ครับ
กันไปเรียนต่อ
โอ้เหลือหลายอยู่ที่พอมาเป็นหน่อยดินี่
โอ้เรียหลายครับเรียหลาย
อันนี้เพิ่งจะได้โครงสร้างรากฐานแค่นั้นนะครับนี่เด้อ
ครับ งาน บัดนี้เงินก็เหลือน้อยหลายว่า ก็ แรงมากนี่สิพา แค่ปัจจุปัจจัยแค่เขาแค่น้ำมันของปู
ครับ
เพิ่นว่า ผ้าสางก็มาสางปู
ครับ อ่า บัดนี้ พ่อบอก วัดจังหน่อยนะ
วัดนี่เนาะครับเนาะได้มา ตะกี้มันเป็นปราสาทเนาะ
เอา
ปราสาทบ้านโคกโฮง
ครับ
บ้านนี้ก็เลย มาเฮ็ดศาลาพักศพใบนี้ ปี 42ตะกี้หกครับนี่หกหลาย
ครับ ครับ
บ้านนี้ก็เลยมาบูรณะสางทางนี้เพิ่นก็เลยมาปลูกกำมะลอ อันนี้คือห้องน้ำหลังนั้นก็เก่าๆอันก็เพิ่นปลูกไว้แต่เมื่อหกคืน
อืม
ก็เลยได้มาเฮ็ดศาลาพักศพ ปี42ก็ได้ แต่ว่าเพิ่นมาตั้งวัดก็มันปูมี มาตั้งนี่
ครับ
ปี 42ครับ
ให้ว่าเป็นป่าช้ามาก่อนแล้วก็มีศาลาพักศพก่อน
ครับ
วัดมาที่หลัง
วัดมาที่หลัง
โอ
อันนี้เป็นอัน
้
เพิ่นก็ว่าเฮ็ดวัดสาว่าก็เลยเฮ็ด
ศูนย์ปฏิบัติธรรมบอกคือเป็นวัดเลย
วัด
ตอนนี้กำลังเดิน
วัดป่าช้า
ตอนนี้เป็นวัด
ตอนวัดน่ะกำลังเดินเรื่องผมไปทั้งคุณหลักกรมศาสนาครับ
ทำเอกสารให้ถูกต้อง
ครับ
ครับผม
ทำให้
อืม
ถูกต้องแล้ว
ครับ
แล้วก็จะได้แล้วเขาว่า
ครับผมชื่อวัดชื่อวัด
จ้ะ
ชื่อวัดวัดป่าหนองสะพังทอง
วัดป่าหนองสะพังทองตั้งอยู่ที่
ตั้งอยู่ที่หมู่ 11บ้านโคกโฮงพัฒนา
ครับ ครับ
ตำบลโคกกลาง
ครับ
อำเภอเพ็ญ
ครับ
จังหวัดอุดรธานี
อื
อืม
นี่ครับ
ม
ก็จะได้เอิ้นว่าหนองมันมีหนองอยู่นี่ครับนี่
ครับ
ค่ะ
ที่กวนเป็นสาอยู่
ครับ
อืมค่ะ
บัดนี้ก้อนนี่เนาะเขามานี่เก็บอึ่งอยู่นี่เป็นคลองสองคลองนี้บ่หมด
โอ้ยเก็บอึงโอ้
<laughs> มันเป็นหนองไงครับ
ย มารอบที่แรกว่าเก็บเห็ดละโงก
ก็เลยได้ใส่ชื่อว่าหนองวัดป่าหนองสะพังทอง
อืมวันนี้เจ็บเอง
มีตั้งแต่เบ้า
เนี่ยมันเป็น
แต่ก่อนเป็นเก็บ
ไผ
หนองไงอยู่นี่ครับ
อึ่ง
คือสร้างมีคนมากล้าหาอึ่งแถวนี้
ตะกี้มันสิมืดตึ๊บเลยเห็นมันเชี่ยใหม่
ครับ อืม
ปวดมันเชี่ยใหม่เนี่ย
มือตื้อท้อนั่นบ่พ่อ
มีแต่เบา
ท่อขามไปทั้งนั้นบ่พ่อ
คนตายเนาะ
ครับ
หกหกสั้นบ่ค่ะ
เขตวัดที่ฮ้อนนี่มันตอนนั้นมันป่าซุ่มส้นครับ
ครับอืม
ค่ะ
มันให้ป่าซุ่มส้นวัดเพิ่นให้แค่
ครับ
เพิ่นให้แค่15 ไร่
ครับ
ครับขอเพิ่นแบ่งกันแล้ว
ครับ
อันนี้จะเพิ่นจะออกมาทำ อันโฉนดอิหยังแก้ให้
ครับ
ค่ะ
ทั้งอบต.ทั้ง นั่นผ่านมาเบิดละสภาในวานมาเบิดละครับ
ครับ
ค่ะ
เอาจังไดก็คิดว่า ถ้าเมื่อกี้นี่ปู่เพิ่นกะให้อันแนวทางอยู่ครับให้เลขโชคเลขลาภมาอ้ยู่คิดว่าถ้า
โอ ครับครับ
บารมี นะครับถ้าบารมี
อืม
ปู่ซอย
ครับ
นะครับปู่ผู้ชงเขานำล่ะครับ
ครับผม
แล้วก็ปู่ที่เพิ่นมาเฮ็ดมาสร้างนำเนาะอาศัยบุญบารมีเพิ่น
ครับ
กะคิดว่างวดนี้น่าสิ
เอา
ได้โชคอยู่หรอก <laughs> ก็สิได้เฮ็ดได้สร้างนำกันเนาะพ่อเนาะ
ให้โชคเด้
ครับ
สาธุ
อ
สาธุ
ที่มันหลายๆ
ค่ะ
จ้า
เอา
ได้ถูกหวยรวยเบอร์
ครับ
ค่ะ
คือคิว
ครับ
ให้ได้มาเห็นมาสร้างเนาะพ่อเนาะ
มันจะได้มาเฮ็ดมาสร้างวัดว่าล่าม
ครับ
ให้มันรุ่งเรืองขึ้นไป
ค่ะ
ในอนาคต ทั้งหน้าทั้งลูกทั้งหลานเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับต่อไปมันจะเลื่อนรุ่งเรือง
ครับสาธุสาธุสาธุ